คุณไตรภพครับเนื่องจากว่าเวลาเราของของเราเนี่ยมันมีเวลาแล้วก็มีขีดที่มันจำกัดในเรื่องของเวลาในการที่เราจะออกเรื่องของ YouTube บน รายการของเรา ทีนี้เวลามันก็หมดนะครับเราก็ได้มาพบปะกันเพียงเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมจะขอนะครับอ มอบของที่ระลึกนะครับในเรื่องของการใช้แมคโครซูเปอร์เมดนะครับแล้วก็แมคโครชุดซองแล้วก็แมคโครในเรื่องของชุดขวดที่กำลังอยู่ในมือของผมนี้มอบไว้เป็นอของที่ระลึกนะครับในรายการก็ขอมอบ แมคโครชุดขวดซึ่งสรรพคุณเขา คือการทำให้ลูกใหญ่ขยายลูก อันนี้ฉีดทุกเจ็ดวันนะครับ สลับกับชุดซองก็ให้สลับกันใช้แล้วก็จะได้เดินยอดทำการต่อยอดในเรื่องของผลผลิตไม่มีคำว่าที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็เก็บได้นานหลายๆละมีด เนี่ยการทำมะระจีนนี่ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะเกี่ยวกับการเก็บได้นานแล้วก็เก็บได้หลายๆมีดนั่นนั่นคือการทำต้นทุนต่ำของรายการแมคโครของเรานะครับ ผมขอมอบสิ่งดีๆไว้ให้กับคุณไตรภพครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ